สนับสนุนข่าวโดยไวรักกี้คลินิก แค่เจอเราคุณก็โชคดี ชั้น สี่ เซ็นจูรี่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
มาติดตามข่าวจากโซนข่าวทางช่อง PSI Saradee กฎหมายเลข เก้าสิบเก้า
นิปปอนเพนต์ผู้ผลิตสีรายใหญ่อันดับหนึ่งของเอเชียและอันดับสี่ของโลกจากประเทศญี่ปุ่น เปิดเกมรุกปี หกสิบสี่ ตอกย้ำความเป็นผู้เชี่ยวชาญทุกงานสี พร้อมเปิดตัวแคมเปญใหม่ เครื่องสำอางเพื่อบ้านคุณ มุ่งสร้างการรับรู้ความใส่ใจในระบบการทาสีที่ถูกต้อง พร้อมยกระดับคุณภาพชีวิตให้ปลอดภัย ในช่วงการระบาดระลอกใหม่ของโควิด สิบเก้า มั่นใจภาพรวมอุตสาหกรรมสีและวัสดุเคลือบผิว เติบโตเป็นบวก
การ สีในตลาดปีที่แล้วเนี่ยก็ตกตามที่เราคาดการณ์นะครับ ในมุมของบริษัทก็ต้องถือว่า ด้วยความโชคดีหรือการวางแผนที่ดีนะฮะเราก็ผ่านพ้นวิกฤตมาได้ค่อนข้างจะดีนะ ปี ยี่สิบ ถ้าเทียบกับปี สิบเก้า นั่นก็คือปีกายเนี่ยจริงๆถือว่าในแง่ของตัวธุรกิจของนิปปอนเองก็ทำได้ดีกว่านะเราเราเราดีกว่าปีที่แล้วปีก่อนหน้าครับ ปีนี้เป้าหมายก็คงเป็นเป้าที่เราปักหมุดไว้เนาะแต่สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ก็ยังคงสถานการณ์เดิมก็คือในเรื่องของโควิดนะ แนวโน้มจริงๆแล้วเนี่ยดูเหมือนตั้งแต่ไตรมาสสี่มาดูเหมือนจะดีมากเลยนะเพราะว่าทุกทุกอย่างมันเริ่มกลับมาแล้ว
ดูจะโอเคแล้ว
ปรากฏว่านะฮะพอก่อนปีใหม่กำลังจะล่ำชะล่ำฉลองกันก็ปรากฏว่าก็เกิด โควิดรอบสองเข้ามา ก็แน่นอนครับผลกระทบกับ โดยเฉพาะธุรกิจที่เป็น service นะเนาะโรงโรงโรงแรมโรงพยาบาลอะไรต่างๆที่จะเตรียม renovate กันแล้วเนี่ย
จริงๆจริงๆเขากลับมาดีกันแล้วนะครับก่อนหน้า
ก็เริ่มกลับมาดีกันแล้วเริ่มจะ renovate กันแล้วก็หยุดกันอีกแล้ว
อืม
นะครับ
กลับมาติดตามโซนข่าวได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ